มา โทรศัพท์ไปไหนอ๋อ โทรศัพท์อยู่นี่ ฟอน <coughs> ฟอนไม่รับอ่ะ ฟอนหลับแล้ว ทุกคน ฟอนมาแล้ว
ฮัลโหล
พี่ไลฟ์อยู่นะ
ว่า อ้าวเอาเหรอ
ใช่ พี่ไลฟ์อยู่
เมื่อกี้ไปอาบน้ำมา
ว่าแล้วว่าแล้วว่าไม่น่านอน
ไม่น่านอนจังหวะเนี้ย
ก็คือว่าเล่นเกมแล้วก็มีผู้ชนะ
ไลฟ์อยู่
เขาก็เลยแบบว่าให้โทรหาฟอน
ฮะให้โทรหาหนู
ก็ ใช่ ให้โทรหาแล้วก็บอกรัก
สูดหายใจแป๊บ
จักรจี้วะ
หนูพูดจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ขนลุกอยู่
คนขนลุกอะทุกคนหนูไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้วได้ปะ
เดี๋ยวก่อนพี่ใครสั่งมา
ใครสั่งมา
ใครสั่งมา
เหมือนเพลงเลย ก็เล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วแบบก็แบบว่าใครตอบเร็วก็ได้คะแนนแล้วก็มีผู้ชนะไปอะไรเงี้ยเออ
อ๋อคือเล่นกับ member อะเหรอ
ไม่เล่นกับแฟนคลับนี่แหละ ก็คือเออก็คือพี่วาดรูปวาดรูปแล้วให้คนไทยอะไรเงี้ยเขาก็ชนะเขาก็เลยบอกว่าให้โทรหาน้องพรบอกรักน้องพรหน่อย
เอาจริงเหรอ เอออย่างนี้นี่เอง
อืม
รายการนะเนี่ย
เขาอะไรกันไม่ใช่พี่นะ
เออพี่ก็ไม่ต่าง
โอเค อุ้ยจักรจี้อ่ะ
เออแตงกวาคือ
มันได้เหรอวะทุกคน เออมันได้แหละจริงเราก็แบบเฮ้ยเราก็รักกันเป็นปกติอยู่แล้ว เออ เราเราพูดเป็นภาษาอื่นดีกว่ามันจะได้ไม่ดูเขินแบบว่า
หนูเดาได้เลยว่าพี่จะพูดภาษาอะไร
我爱你
ว่า I need to
อ่ะ我爱你ทูก็คือผสมนะ จีนอังกฤษนะ โอเค
โอ้ยเขินว่ะ อ่ะมันขนลุกนั่นอะจริง
โอเค ไปเถอะพี่
เดี๋ยวนะ
พี่ต้องไป ไปทำสมาธิวะ
เหมือนเหมือนได้ยินเสียงคนขับอยู่ข้าง
เฮ้ยฟอนพี่อยู่คนเดียว
ๆฮะ
พี่อยู่คนเดียว
จริงเหรอพี่
พี่อยู่คนเดียว
พี่ถามจริงไม่หนูได้ยินจริงๆนะ
จากหนังรักกลายเป็นหนังผีงงแล้ว
เออนั่นดิสู้ๆนะ มีอะไรก็ทักมา
สบายใจขึ้นมากเลย
นี่เอาคาถานี้ไปหนูจะคุ้มครอง กาโรกาโตะ
ฮะ นี่แหละ นี่แหละคือฟอนต์กาลากาโตะบ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูไลฟ์ดีกว่า
ฝัน โอ้ยไม่เอาเลยพี่ไปแล้ว
โอเคโอเคบ๊ายบาย
ฝันดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เข้าใจไหมไปแล้วทุกคนหนูต้องไปแล้วอะคือจริงๆหนูอยากอยู่ทุกคนนั่นแหละแต่ว่าหนูว่าหนูต้องไปอัด greeting แล้วแหละพี่ ฟอนต์ไปได้แล้วฟอนต์ไม่ต้องดูแล้ว ฟอนต์ดูทำไมฟอนต์ฝันดีไปนอนได้แล้วจ้าฟอนต์บอกว่าเหมือนเป็นเสียงคนหัวเราะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเสียงพี่เองแหละอย่าได้กังวลครับ หนูอยู่นี่ โอเคไปกัน ไม่ต้อง ไม่ก็ เอ้าเงยหน้า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฟอนดูอะไรปกติไม่เห็นดูไลฟ์พี่เลย อยู่ดีมาดูทำไมอะขำ <laughs> อุ้ยมีอันนี้ด้วยเอ็นดูพี่เหรอ ดูได้ไง เฮ้ย ทำเป็นน่ะ